ไอเดียในการทำธุรกิจในปี สองพันยี่สิบสี่ หรือว่าในปีหน้านะครับ ว่ามีธุรกิจไหนหรือว่าอะไรที่น่าจับตามองกันบ้างนะ เดี๋ยวมาฟังกันนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะบอกเป็นอะไรที่มันนำกระแสดีกว่าเนาะนะครับ เพราะผมมองว่าถ้าเกิดเราจับอะไรที่มันนำกระแสได้แล้วทำนำไปก่อนเพื่อน หรือว่าเป็นธุรกิจที่ทำปุ๊บ มันยังคงอยู่อีก สิบ ปี ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีเนี่ย มันจะมั่นคงกับเรามากกว่าเนาะ ผมจะไม่เอาอะไรที่มันตามกระแสสักเท่าไหร่เนาะนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ วันนี้มี ห้า ธุรกิจนะครับที่มาแรงน่าสนใจนะครับ และผมมองว่ามันจะนำไปในอนาคตอีก สิบ ปี ยี่สิบ ปีหลังจากนี้ด้วยนะครับ อันแรกนะครับคือธุรกิจเกี่ยวกับ เอ ไอ นะครับ ธุรกิจ เอ ไอ ก็โอ้โห เดี๋ยวนี้อลังการเลยใช่ไหม ไม่ว่าจะเป็นการวาดภาพจาก เอ ไอ ตัดต่อจาก เอ ไอ ใช้ เอ ไอ ในการค้นหา ล่าสุดมีการใช้ เอ ไอ ทางการแพทย์ด้วย โอ้โห ทางการแพทย์ยังไงคือแม่นะเขาพาลูกไปรักษา แล้วพาไปหาหมอ แต่ละหมอไม่รู้เลยว่าเป็นโรคอะไร คือไปหาหมอประมาณสัก ยี่สิบ หมอนะ ไปหาหมอ ยี่สิบ คนเว้ย แล้วไม่รู้ว่าเป็นโรคอะไร แล้วสิ่งที่แม่เขาทำคืออะไรรู้ไหม แม่เขาไปเล่น Chat จี พี ที แล้วเป็น เอ ไอ ไม่แน่ใจว่าเป็น Chat จี พี ที หรือเป็น เอ ไอ ตัวไหนนะ แล้วแม่เขาเนี่ยพิมพ์อาการทั้งหมดที่หมอ ยี่สิบ คนวิเคราะห์ แต่หมอไม่รู้นะว่าเป็นโรคอะไร แต่หมอวิเคราะห์ว่าเออลูกของคุณเนี่ยมีอาการนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นึกออกไหมครับ พิมพ์ลงไปใน เอ ไอ ผลวิเคราะห์ของหมอ ยี่สิบ คน ผลตรวจร่างกาย เอ็กซเรย์ ซี ที สแกน ตรวจเลือด พิมพ์ไปใน เอ ไอ จากหมอ ยี่สิบ คน พิมพ์ปุ๊บ เอ ไอ สแกนออกมาได้เป็นโรคนี้ แล้วเขาเอาไอ้โรคเนี้ย ผมจำชื่อโรคไม่ได้เนาะ ไปให้หมอ แล้วหมอว่า เฮ้ย เป็นไปได้ ลูกคุณมีโอกาสเป็นโรคนี้ แต่โรคเนี้ยโอกาสเจอนะ คือ ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น โอกาสเจอต่ำมากๆ แล้วพอไปรักษาตามแนวทางของโรคที่เป็นเนี่ย ปรากฏว่ามันถูกต้อง เห็นอะไรไหมครับ เออ เอ ไอ สามารถ generate ข้อมูลของหมอ ยี่สิบ คนจนวิเคราะห์ออกมาเป็นโรคได้ นี่คือความวิเศษของ เอ ไอ นะครับเนาะ ใครเชี่ยวชาญ เอ ไอ ก็ลุยเลยนะครับ